สวัสดีครับ ผมคนอีสานบ่าวพันธุ์พื้นเมืองครับ พบพ้อกับทีมงานขุดมัน ทีมงานคุณภาพอีกแล้วครับ มื้อนี้เดี๋ยวเฮ็ดเมนูขุดมันมื้อที่สองครับ เมนูกินข้าวเที่ยงก่อนครับ มื้อนี้ได้หอยมาแล้วครับ มื้อนี้สิเฮ็ดก้อยหอยแครงครับผม หรือว่าใส่ตำบักหุ่งใส่หอยแครงนะครับ
บักหอยแครงอยู่ บักหอยแครง
เดี๋ยว
บ่ปลูกอยู่บ่ว่ามาลำต้นก่อน ก็ไปเฮ็ดงานอยู่เฮ้ยนี่ แจ๊ก
จักมาเบิ่งกัน
โอ้ เนี่ยอยู่ ไปก็ได้ว่าอยู่ขาดใจเงิน
หอยแครงครับ 2 กิโล
ฉันก็ไปตอกบัตรแล้วก็กลับมา เรื่องตอกออก เขาให้ตอกบัตรเอาบ่
บ่แล้วเขียนเอา
สวย
ไม่อยากดอกสวกตอกออก ตอกบัตรออก
ซุมเขาขายแท้ๆ มันฝีมือเล่นลวกหอยแครงนะ
โอ้ย น้ำเดือดปุ๊บ เขาลงเทื่อเดียว ปั๊บโลด
พอดีเป๊ะเลยมันลวก
ก้อยแบบบ่เอาเปลือก ก้อยบ่หอยหน่วยบ่ได้บ่
ได้คือกันครับผม <laughs> แกะกินเองโลด บ่ต้องแกะ แกะไผแกะมันเนาะ
แม่น ก้อยแล้วกุก บัดนี้แกะกินไปกินมันนะ
โอเค โอเค เอาตามมันเนาะ เออ
อมหวด เอารสชาตินะครับบ่
จานมา
โอ้ เพิ่นมีห่อหมกฮวก ห่อบักแดง
จานให้กูแน่
จานให้เพิ่นแน่
ถุงก็ได้ เอามาใส่นี่
มันอยากเอาใส่มันให้อะ
ดีนะกูบ่บอกว่าถ้วย ถ้วยมันคือเรียกว่า
โอ้ มื้อนี้ขุดมันจากแดดฮ้อนหน่อยครับ บ่คือมื้อวานนี่ เดี๋ยวยากแล้วครับ บ่าวเล็กโคเพิ่นสิร้องเพลงขอฝนอยู่
เอาเนี่ย
มื้อเช้าบรรยากาศดีเด้
มาเบิ่งดูมื้อนี้ มึงสิยาก มามื้อนี้คือมึงยากทันทีเลย รถไถบ่ได้จอดอยู่นี่เด้อ
บ่ได้แกะไว้ครับผม แกะไผแกะมันเลย เอาแบบนี้ล่ะ ว่าสิก้อยบ่ได้ก้อยแล้วครับ
ว่าสิก้อยใส่เปียกรวมพร้อมอยู่
เดี๋ยว
อ๋อ มาล้ำ
ตบให้ ตบให้
ตบให้
นั่นล่ะ
เพิ่งรู้ตัวนะว่าแก่ กินของหวานคน
ว่า
ไอ้ตัวกูส่วนมาปั่นกินกัน มันบ่ถาขามันซะก่อน
ตายมันตายมือ
มันตัวฟังเสียงรถแล้วก็แล้ว
เอามัน
จมปวดๆอยู่บักเล็ก
ฟังเสียงของมึงนี่จะกูมาวะ นี่ก็สบาดออกเลยดิ เอาเลย
อันที่กินก็มีอยู่เนาะกินขวดตะกะแตนแต่ว่าบ่มีน้ำกินนั่นเว้ยกูหิวติดได้เพื่อน้ำไม่องค์แดง
มาให้ดีนะ เปิดออกกูว่าน้ำใบเตยเนาะ มันต้องเข้าหูเจ้าที่
เดี๋ยวด้วย
เนี่ยโอ้โห
เลย
เอานี่น้ำกินว่าโอ้กูบ่กินกูกินน้ำบาดาลแล้วมันว่า
หรือว่ากูเห็นบ่เอง มันน้ำว่าอะไรมันน้ำในโอ่งเนาะ
อยู่แล้วอยู่มันบอกว่าใส่สียาสียามันพูดกินเลย ไปกินลูกหลานไปนั่งเรียนหากินแม่มันตะกี้แห่งมุนน้ำออกกินน้ำเราห่อบวกกล้วยตัว ห้อยตีนกล้วยทำตะกี้นิดหน่อย
เมียตะกี้มันบ่มียามีหยังนี่
อีหลีเรากินน้ำเนาะห้อยตีนกล้วยเนาะ
เอ้ยดีเดี๋ยว
กินนี่เบิดแล้วมองนี่มันกันมันไหล
น้ำห้อยตีนกล้วยมันบอกคำเลยเนาะ จับตัว
เหมือน
มันก็บ่คือเก่า
ตะกี้เขาเที่ยวโรงเรียนบ่เขาขุดสางเนาะหน้าร้านกินน้ำอาจจะมาเรียนใหญ่จอดกินน้ำพากันขุดสางน้ำไหลเห็นบ่
ทางหน้าเฮา นั่นเป็นดินทรายเลยอีเฮาเฮ็ดเป็นบวกเป็นบวกไว้เรื่องเรียนมาขอบกินเนาะมันสิใส่วิ่งน้ำบ่
เรื่องแนว
ขี้
โอ้ย
อย่าไหลหันมา
ไปเลี้ยงควายไปกินแต่น้ำสางอยู่หน้ากูน่ะมึงเหี่ยวใส่พร้อมค่ะ
เอาทางพุ่นเนาะ
ปอบมึง
แต่บ้านทางพี่ก็เฮ็ดบวกไปเนาะ
ว่าปั่นกูจัก
ขุดไปขุดไปอยู่สุเกียรติมองบ่ได้ไปห้อยน้ำโตนเป็นผงน้ำโตนน้องใส่ไม่สิเป็นบวก
ไปบอกให้กูเนี่ยว่าจม
ขุดไว้
ลงอาบผมเรื่องเดียวบ่น้ำ
จะกินน้ำกันทั่วก็กินก็นั่งกินได้อยู่นะนั่งกินกินได้แบบบ่คือ
น้องน้ำมันค่อยนอนก็อยู่หั่นเนาะน้ำสางกินอยู่หั่นเนาะมัน
เฮา
กินได้แล้วลงอาบน้ำสางพร้อมแล้วมัน
เฮาเฮาขุดกับจุ่มไม่ออดอยู่อันนี้ดิอยู่หัวมุมอยู่ทางโค้งอยู่หน้าเนี่ยเราตรวจสอบมันอยู่สร้างใหญ่ครับจ้ะ
ก็จะบอกเส้นลงกินไม่ได้น้ำสางมากินน้ำมาเห็นเลยลงอาบเลยบ้าน
โตนไม่ปอบตัวน้ำสาง ทำไมชั่วโมงกินไม่เหรอสารเคมีมันหลาย
เหมียน
เดี๋ยวกูขุดมึงแน่กินบ่ได้ใช่ป่ะ แล้วกูบ่ขุดอีกที่ <laughs> อยู่มามึงก็มึงไอ้ตัวอยู่น้ำจะตายเลยสมัยเราหูแม่มากเรื่องนี้ น้ำมันมีจะกินห้อนมันได้อันนี้มันได้กันบืนกิน
เดี๋ยว
หลวงว่ะ
น้ำในห้องน้ำเพิ่นยังกิน
หน่วยเอาที่รูปแบบนั้นแหละต่อสมองนั่นสมองอันสมัยเรา
ช่วง ช่วงเราเข้าโรงพยาบาลเนี่ย
สมัยเรา
หมอหากินน้ำเนาะว่าคนมัน เมาเหล้าเนาะแห้งเหล้าเนาะ ร้อยไปกินน้ำในห้องน้ำกันบ่
เขามึงก็เลยตัวสมัยเราเมียเบิดได้เย็นเย็น นี่แห้งคัก
เขา
จริง
เขาสิวินิจฉัยโรคก่อนนะนั่นเลยให้กินน้ำ
ตรวจโรค
อืม กูสิตายยังบ่ได้กินน้ำเลยเฮ้ยหมอว่า
คอยว่าเขาน้ำดิ
อืม
อัน เมียมาก็จักน้ำหยังแล้ว เศร้าใส่หยังก็ไปก่อนล่ะ
อดเดี๋ยวคือเหมือน
โอ้ย จนฝันว่าหิวน้ำค่อยแห้งแล่น
จนเขาเลยล็อกไว้แล้ว ล็อกไว้อยู่เตียงแล้วบ่ให้ไปเข้าน้ำ
หาหมอไปตรวจโรค ตรวจหาแต่อันความดันกับเบาหวานน่ะ มื้อเขาเลยให้อดข้าวอดน้ำ คันบ่ตรวจสองโรคนี่บ่ไป
โรคอื่นเขาบ่ตรวจบ่
ตรวจคือกัน แต่ว่าเขาให้กินได้ บ่ให้อดนะ
บ่ กูเคยไปตรวจบ่
ไปมาแล้วเด้
บ่ พ้ออยู่บ่ บ่ วันพ้อ ยังบ่พ้อกันเลย คุณไปหาบ่
มื้อสองสามเทื่อเนาะ
จะหาจนพ้อบ่ติ
ฮู้ตอนกำลังเป็นดีกว่าฮู้ตอนเป็นหนักแล้วเด้
บ่
ว้าย
มันเป็นได้ให้ตอนเป็นหนักแล้ว
ไว้ท่านพ่อ 3 เดือนแล้วครับ
บ่
ดาวรุ่งพุ่งสู่เมรุเลยเนี่ย
บ่
โปรดใช้จักรยานในการรับชมเลยเหรอ
ฟังเลยเว้ย
เจาะมื้อแรกเนาะ สี่เข็มเนาะ แม่มึงเอา
เจาะหาโรคหรือมึงบ่
เออ โอ้ว่ะ
มึงมีโรคเดียวนี่มึง
คือจังไปเฮาบ่ต้องใส่เมม
โรคซึมเหล้าอ่ะ
เอาลง
โอ้ย มันเหล้าซึม
เอาลงเตาถ่านพุ่มอยู่
เหล้าซึม มันซึมเหล้า
สองมาต่อมาต่ออีกสามเนี่ย โอ้
กูนี่ว่าเหล้าก็ซึม ซึมกับเหล้า
โอ้ ว่าแล้วบ่ได้เสีย เด็กมันกินข้าวมันบ่ได้กินเหล้า มื้อเช้ามันบ่ปาก เขาถามอยู่เด้ สองนางเพิ่นตัวมันเข้าไปเอามากิน
อ๋อ มึง
เอาจูเข้าไปเอากับข้าวสุก กูบ่เห็นจูเอาแนวมาแก้เอาไง
เออ เขาสิมาอยู่กับ บ่ ใส่เบรกหนึ่ง
มึงก็บ่เห็นกูใส่เบรกเนี่ย
น่ะ
มันเบิดเด้
ที่เหลือบ่ที่ใส่เบรกหนึ่ง ที่เหลือมึงเอาเบิด มึงบ่เคยตรงให้กูเลยมึงเนาะ ก็นั่นแหละเนี่ย
โอ้ย จริงแต่กูถามมึงว่ายังแน่ง ยังแล้วยังอีก
ก็ย้อนว่าของมาสวย
โอ้ ยกมายังอีกล่ะ เขาบ่กินเด้
เจ้าเฝ้า
มึงไปหากูเล็ก
อยู่แล้ว
อยู่แล้ว
โอ้ย
ยกเล่นไปนี่ละ ยกหอยเล่นกันอยู่นี่ละ
ยาวเลย
เอาสัตว์กับบักเงาะมันจะเขาว่าหิวข้าวตาลายพุ่น
อันผู้คนก็คนได้ผู้ดึงก็ดึงรถอยู่หั่น เฮาสิเขาเอารถเลย เพราะว่ามันยังเหลือหน่อยๆ เฮามองเฮาดึงสิแล้วล่ะ มันจะคล้องสั่นหน่อยๆ ประมาณสัก 20 นาทีก็แล้วแล้วดอก ดึงขึ้นจากดิน
เดี๋ยวรถไปต้องคือว่าเป็นไปแต่ไปโดนนะ
เอาอยู่
โดนแท้ๆ ไปเอาทำว่าไก่แต่สิว่าไก่เท่านั้นที่ได้แต่งทางที่ท่าน
ก็จังว่า
เพราะว่ารถมันรถไถบ่ได้อยู่เรียไถดิ อันนี้ก็ควานมาที่นี่ก็ซุ่มขึ้นก็ขึ้นเลย ผู้แบกก็แบก โอ้ย ผู้อันควานก็ควานข้างหน้า
ป่ามึงมีเป็น 10 คนเนาะ
เอาสองคนนะ สองคนนึงก็ควาน แล้วก็ควานผู้เดียวก็ได้เนี่ย นั่นก็ควานใส่กันมันเดียวซะด้วย
เออ เอาแบบคือเมื่อวานนั่น
แต่ก็เขาเจ้าก็เฮ็ดจังซี่ เขาเจ้าก็ผู้ควานก็ควานไปแต่แม้ทางหน้า คนหาคนเหรอ ตัวอยู่ตอนตัวนี้ เขากำลังงานตอนอยู่นี่
บ่หลี
บ่ ห้าคนเหรอ เอาสองคน สามคนนึงก็แบกใช่ไหม ขึ้นไปนำก้น
ผู้ใดสิดึงขึ้นบัดนึง
เอาเนี่ย บักอันนี้ก็เพิ่งจะเอาขึ้นแล้วเนี่ยเป็นหยัง มันมีมาสูงก็ยังว่า นี่ เจ้ากูสิขับรถมาฮอด บอกว่าเพิ่นดึงแล้วแล้ว เพราะว่ามันก็สิแล้วล่ะ
มันก็บ่เอาให้มันแล้ว
สายซื้อคือค่าแหละครับ บัดทีนี้ รถแรงบ่าวเล็กโคครับผม จะเกิดไปไส จะไปไหนรอด
เฮ้ย มันน่าสิใส่คู่พี่เลยมาอย่างนี้ มานี่เขาหัวร่องเลยนี่นะ มันจังคนทางลงไปไหม เข้ากลางเลยก็ได้ ตัวเก็บเทีเดียวเลย เดี๋ยวตั้ง
ยังอยู่ เดี๋ยว นี่นะครับ รถแรงของบ่าวเล็กโค มีทำทางครับผม ตันไปอย่างเดียว นี่ครับ อยู่ดีมีแฮงครับทุกคนครับ พบพ้อกันใหม่ครับผม ติดตามไปเลยครับ เสียดายครับ เป็นไงรถเพิ่นแรงขนาด ว่าได้ 2 ตัน 8 ครับผม 2 ตัน 8 กว่าๆ เกือบ 3 ตันพุ้นละครับ มื้อนี้เอาให้แล้วครับ มื้อนี้ อีกเที่ยวหนึ่งครับผม อยู่ดีมีแฮง สวัสดีครับ ขอบคุณครับผม ท่านผู้ชมทุกคนเด้อ เอฟซีทุกคน อยู่ดีมีแฮงครับ พบพ้อกันใหม่ครับ สวัสดีครับ เดี๋ยวลุยงานกันครับ อาทิตย์นี้ มื้อนี้อากาศร้อนนิดนึง